กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาพระบาลีชั้นประโยค 6 บาลีศึกษา 6 ด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ หน้า 477 นะครับ สิกขาบทเหล่านี้ อิเมนะครับอิเมสิกขาบทเหล่านี้ เอติงสะเอกูนกา เท่าไหร่ครับเนี่ย29นะ30หย่อน1ตัวนี้เขาเอา วิเศษณะไว้หลังนะ เอาติงสะไว้หน้าธรรมดามันต้องเป็นเอกูนะติงสะนะอันนี้เอาเอกูนะมาไว้ข้างหน้าแล้วใส่ศัพท์กัดด้วยนะครับ สิกขาบท29เหล่านี้ มีคำว่าย่อมเกิดโดยทวาร3ด้วยนะ นี่เราจะจำไม่ได้เราโยชนานะครับ สามบทว่าเอระกะโรมาทเว ไสยา ได้แก่ เอระกะโรมะสิกขาปทัญจะเอระกะโรมะสิกขาบทหนึ่งทเวจะสหไสยสิกขาปทานิและสหไสยสิกขาบทสอง บทว่าอาหัจจะปินดโภชนังได้แก่อาหัจจะปาทกะสิกขาบท และอาวสถะปินดโภชนะสิกขาบท บทว่าคณวิการสันนิธิได้แก่ สิกขาบทสาม สิกขาปทัตตยังนะสิกขาบทสามคือ คณะโภชนะสิกขาบทวิการโภชนะสิกขาบทสันนิธิการกะสิกขาบทใส่หนึ่งหนึ่งเข้ามานะครับ บทว่าทันโต โปเตนะจรกะจรกาได้แก่ ทันตะ โปนะสิกขาปทันจะทันตะโปนะสิกขาบทหนึ่งอเจรกะสิกขาบทหนึ่ง สามบทว่าอุยยุตังวะเส อุยโยธิได้แก่ วุตตะสิกขาปทัตตยังสิกขาบทสามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า พึงไป ดู ทัศนายะคัจฉยะพึงไปดูเสนา อันยกออกแล้ว อุยยุตังนะที่เขายกออกแล้ว พึงอยู่ ในกองทัพเสนายะวะเสยะ พึงไปสนามรบก็ดี อันนี้กะทัศนังสนามรบเดี๋ยวสนามรบคืออุยโยนิกังนะและอันนี้กะทัศนังก็คือไปดูกองทัพนะครับ สามบทว่า สุราโอเรนะนหายนะนหายนาได้แก่ สุราปานะสิกขาบทหนึ่ง โอเรนัทะ ทมาสะสิกขาบทหนึ่งนะหานะสิกขาบทหนึ่ง สามบทว่าทุพพันเนทเวเทสนิกาได้แก่ วุตตะสิกขาปทัญจะสิกขาบทที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าตินนัง ทุพพันนกรณานังหนึ่ง วุตตาวะ เสสัง ปาติเทสนียัตทวยัญจะ บปาติเทสนียะสองสิกขาบทสิกขาบทที่เหลือจากที่ตัดแล้วนะ วุตตาวเสสา อันนี้ปาติเทสนยะนะ สองบทว่า ละสุนันติเถนัจจนาได้แก่ ละสุนะสิกขาปทัญจะละสุนะสิกขาบทหนึ่ง สิกขาบทที่ตรัสแก่ นี่จะสับสนนะเนี่ยเวลาเราแปลเนี่ยไม่รู้ว่าเข้าอิติตรงไหนนะ วุตตะสิกขาปทัญจะสิกขาบทที่ตรัส ว่า ภิกขุณีใด เข้าไปปฏิบัติภิกษุผู้กำลังฉัน อุปติเถยะนะเข้าไปปฏิบัติ ภิกขุสะคุณชันตสะภิกษุผู้กำลังฉัน ด้วยน้ำ ฉันก็ดีด้วยการพัดก็ดี วิทูปเนนะในโดยการพัดนะ อันนี้นะ แล้วก็สิกขาบทที่พระผู้มีพระเจ้าตรัสว่าภิกษุใด พึงไปดูการฟ้อนก็ดี นัจจังวาขีตังวาวาทิตังวาทัศนายะคัจเฉยยะ การฟ้อนก็ดีการขับก็ดีการประโคมก็ดีหนึ่ง อิโตปรังต่อจากนี้ไปหรือต่อแต่นี้ไป พระธรรมสังคหกาจารย์ทั้งหลาย เขียนเพี้ยนบาลีไว้ พระสังคหกาจารย์เขียนเพี้ยนบาลี ตกลงพระสังคหกาจารย์นี่เป็นใครเนี่ย ธรรมดาเขาก็บอกว่าสังคหกาจารย์คืออาจารย์ที่ทำสังคายนานะทีนี้อาจารย์ที่ทำสังคายนาก็จะไปเขียนลงเป็นตัวหนังสือแล้วหรือ เขียนเนี่ยเขียนเพี้ยนเนี่ยเขียนผิดบาลี ลิขันติเขียนผิดบาลีเพี้ยนบาลี เวทิตโพผู้ศึกษาพึงทราบ อนุกัมโม ลำดับในคำว่า นะหานางอัตถะระนางไสยะ เป็นต้นนี้ เหมือนเนื้อความที่พระเจ้ากล่าวต่อไปเหมือนเนื้อความที่ข้าพเจ้ากล่าวต่อไป เอวังนะตัวนี้นะ ข้าพเจ้ากล่าวเนื้อความไว้โดยประการใดผู้ศึกษาก็พึงทราบ ลำดับในคำว่านั้น โดยประการนั้นนะสองประโยค สามบทว่านะหานางอัตถรนางไสยะได้แก่ วุตตสิกขาปทัตตยังสามสิกขาบทที่ตรัสว่า ภิกษุณีเหล่าใดพึงเปลือยกายอาบน้ำ นาคานาหานาคานาหา เยยยุง นาคาเปลือยกายนาหาเนยยุงอาบน้ำ ภิกษุณีเหล่าใดออกเมื่อกี้เหล่าใดเนี่ยนะพึงใช้ผ้าปูนอนและผ้าห่มผืนเดียวกันนอนด้วยกันสองรูป เอกรัตนะปาปุนาตุวัตัง ตุวัตเตยุง ตุวัตเตยุงภิกษุเราใด มีผ้าปูนอนและผ้าห่ม ผืนเดียวกันอัทระนะเนี่ยผ้าปูนอนปาปูนะผ้าห่ม เอกะผืนเดียวกัน ตุวัตเตยะนอนด้วยกัน นอนด้วยกัน ตุวัตเตยะ ภิกษุณีใดพึงนอนบนเตียงเดียวกันสองลูก นอนร่วมกันนอนบนเตียงนะตุวัตเตยะ น่าจะแปลว่าเป็นไปด่วนหรือเปล่าตุวะนี่แปลว่าด่วน หรือเปล่าแล้วก็วัตยะแปลว่าเป็นไป ไม่แน่ใจนะศัพท์นี่นะแต่ก็แปลว่า นอนก็แล้วกัน นอนด้วยกัน ตุวัตยะยังกันและการให้เป็นไปมั้ง ตุวะด่วน วัตตะตุวัตยะ แปลว่านอนนะครับ ให้เป็นไป ให้เป็นไปเอกมันจังให้เป็นไปยังกันและกันให้เป็นไป บนเตียงเดียวกัน ยังกันและกันให้เป็นไป ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แปลว่านอน ร่วมกันแล้วก็ นอนด้วยกันสองรูปแล้วก็นอนด้วยกันบนเตียง นอนด้วยกันบนเตียงเดียว สามบทว่าอันโตรัตเถตถาภะหิได้แก่ สองสิกขาบทที่ตรัสว่า ภิกษุณีใดไม่มีพวกพึงเที่ยวจาริกไป ในที่ซึ่งรู้จักว่าน่ารังเกียจน่ารังเกียจในแคว้นไม่มีพวกเที่ยวไปในที่รู้จักกันว่าน่ารังเกียจภายนอกแคว้น ภายในแคว้นนะอันโตระเถแล้วก็ ติโรระเถภายนอกแคว้น สาสังกะ สัมมเต แปลว่าอะไร ไม่มีพวกพึงเที่ยวไปที่จาริกในที่ รู้จักกันว่าน่ารังเกียจในที่รู้จักกันว่าน่ารังเกียจนะตัวนี้นะ ดูคร่าวๆนะครับก็คงไม่ออกหรอกเนื้อความ มันสร้างและอีกอย่างเป็นสิกขาบทเกี่ยวกับภิกษุณีก็มั่นใจว่าเขาคงไม่ออกนะเพราะว่าเขาถือว่าภิกษุณีสาบสูญไปแล้วดังนั้น สิกขาบทที่เกี่ยวกับนางภิกษุณีนี่ไม่น่าจะออกนะครับ สองบทว่าอันโตวสังจิตตาคารังได้แก่ บุตตสิกขาปทัตทวยังสองสิกขาบทที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าภิกษุณีใดพึงหลีกไปสู่ที่จาริกคัจฉยะ จาริกังออนิงปักกมยะพึงหลีกไปสู่ที่จาริก อันโตวสังภายในการฝน ภิกษุณีใดพึงไปเพื่อดูพระราชวังก็ดี ราชาคารังวาจิตาคารังเรือนงามก็ดี สะโบกกรณีก็ดี ทัศนายะ คัจฉยะนะ สองบทว่าอาสันธิสุตตะกันตนาได้แก่ พุทธสิกขาปะทัทวยัง ภิกษุณีใด พึงใช้สอยอาสันธิอาสันถิง ปันลังกังหรือบันลัง พึงกรอได้ ฉันดิพึงใช้สอยกับปริภุญชยะเนี่ยนะกรอได้ก็คือกันเตยะกรอสุดตังได้ สองบทว่าไวยาวัจจังสหัตถาจา ความว่าได้แก่พุทธสิกขาปะทัตทวยังสองสิกขาบทที่ตรัสว่าภิกษุณีใด พึงทำความขวนขวายแก่คฤหัสถ์ ขีหิเวยาวัจจังกรยะ พึงทำของเคี้ยวก็ดีของฉันก็ดีด้วยมือของตนแก่ชาวบ้านก็ดีแก่ปริพาชกก็ดี แก่ปริพาชิกาก็ดีพึงทำ ขาทนียังแล้วก็โภชนียังสหัตถาด้วยมือของตนเพื่อ อย่างนี้ไม่ได้ สามบทว่า ฉัตตังยานันจะสังคานิงได้แก่ สิกขาบทที่ตรัสไว้ว่าภิกขุณีใดไม่พึงใช้ล่มและรองเท้าฉัตตุปาทานังทาเลติใช้ดิ ใช้ล่มและรองเท้าทรงไว้นะ ไม่เป็นไข้พึงไปด้วยยานยาเนนะ ยาเนยะจะใส่คำว่าไม่เป็นไข้มาด้วยนะคือจะนั่งยานไปยานในที่นี้หมายถึงยานเทียมม้านะ ถ้ายานที่เทียมด้วยม้าดูวัวดูควายอ่ะ อันนี้เขาถือว่าเป็นการทรมานสัตว์แต่ถ้ายานไปด้วยเครื่องยนต์เขาบอกว่าไม่ผิดนะครับเช่นนั่งรถยนต์นั่งเครื่องบินอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวคำว่ายานในที่นี้หมายถึงยานเทียมด้วยสัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่เป็นไข้พึงไปด้วยยานภิกษุใดพึงใช้เข็มขัด ใช้เข็มขัดไม่ได้นะ สังคานิงเนี่ยเข็มขัดไม่ได้แต่ประคตเอวได้นะ สองบทว่าอลังการังคันทวาสิงได้แก่ วุตสิกขาปะทัตตยังสองสามสามสิกขาบทที่ตรัสว่า ภิกษุณีใด อิทธาลังการังทารยะพึงทรงไว้ซึ่งเครื่องแต่งตัว สำหรับผู้หญิงเครื่องแต่งตัวก็คืออลังการเนี่ยเครื่องประดับของผู้หญิง ไม่ได้ พึงอาบด้วยของหอมและสีไม่ได้ คันธะวันนะเกนะนะหานะหาเยยะ พึงอาบด้วยแป้งอบก็ไม่ได้นะ วาสิตาปิยาตะเกนะยาเกนะปิดยาเกนะในเครื่องอบ อาบด้วยแป้งนะปิดยาเกนะแป้ง วาสิตะ พึงอาบด้วยแป้งอบที่อบแล้วอ่ะวาสิตะแป้งที่อบแล้วนะหาเยยะ ด้วยบทว่าตัวนี้น่าจะมีอิมิน อิธานินะด้วยบทว่าภิกขุณีเป็นต้นนี้เป็นต้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสี่สิกขาบทนะวุตานิจตาริสิกขาปทานิ มีสิกขาบทว่าภิกษุณีใดพึงใช้ภิกษุณีให้นวด ให้นวดก็อุมมัทธาปยะใช้ภิกษุณีให้นวด เป็นต้น สองบทว่า อสังกัจฉิกา อสังกัจฉิกาอาปติ ได้แก่ อาปติอาบาตเอวังวุตาที่พระผู้มีพระเจ้าตรัสไว้แล้วอย่างนี้ว่า อสังกัจฉิกาภิกษุณีใดไม่มีประคตอก อสังกัจฉาภิกษุณีใดไม่มีประคตอก ข้ามังภวิเสยยะปาจิตติยังเข้าไปสู่บ้านต้องปาจิตตีแปลแบบนี้นะสั้นๆภิกษุใดอย่างเงี้ยแล้วก็ภิกษุนั้นต้องปาจิตตีก็คือปาจิตติยังโหติอัสสาปาจิตติยังโหติต้องปาจิตตี คาบาทคาถาว่าจัตตารีสาจะตุตรี ได้แก่จัตตารีสาจาจตุจัตตารีสสิกขาปทานิสิกขาบท44เหล่านี้ทั้งหมด เหล่านี้ทั้งหมด หลายบทว่ากายเยนะวาจาจิตเตนะกายจิตเตนะอุวาจโตความว่าเกิดทางกายและทางจิต สมุททาหันตินะแปลว่าเกิดตั้งขึ้นตั้งขึ้นทางกายและทางจิต แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่นะมีนะปฏิเสธนะสมุททหันติไม่ตั้งขึ้น ทางกาย ไม่ตั้งขึ้นทางกายและไม่ตั้งขึ้นทางวาจา คำว่าทวิสมุทฐานิกาสัพเพสมาเอระกะโรมกา อ๋อนี่เอตังนะนี่ คำว่าทุกกะสิกขาบท มีสมุฏฐานสอง ชื่อว่าเอระกะโรมะ มีชื่อว่าสมุฏฐานเสมอกัน นี้ อุตานัตถังมีเนื้อความชัดเจนแล้ว สองบทว่าปทัญญัตระปทัญญัตระอสัมมาตาได้แก่สิกขาบทที่พระผู้ สามสิกขาบทสามสิกขาบทที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าภิกษุใด เทสยะเทสยะ พึงยัง อนุปสัมบันให้กล่าวธรรมโดยบทหนึ่ง กล่าวธรรมแก่หรือเปล่านะ พึงยังอนุปสัมบันให้กล่าวธรรม โดยบทหนึ่ง ให้กล่าวธรรม โดยบทหนึ่ง นี่มั้งปะทะโสธัมมัง ยังอนุปสัมบันให้กล่าวธรรมโดยบทหนึ่ง ภิกษุใดพึงแสดงธรรมแก่มาตุกมอให้กล่าวเหรอ กล่าวอยู่ไงเนี่ย ยังอนุสัมบันให้กล่าวธรรมโดยบทหนึ่ง กล่าวหาบาลีไม่เจอนะ แล้วก็ภิกษุใดพึงแสดงธรรมแก่มาตุคามยิ่งกว่า6หรือ5คำ อุตริงปัญจะปัญชะปัญจะนะแสดงธรรมแก่ มาตุคาม เกินกว่าอุตริงนะเกินกว่า6คำหรือ5คำ ต้องเป็นอาบัติปาจิตตีแล้วมั้งตรงเนี้ย ไม่แน่ใจนะ เว้นแต่มีบุรุษผู้เลี้ยงรู้เลียงสา อัญญตระ วินยุนาปุริสวิคเหนะนะถ้ามีภิกษุมีบุรุษรู้เลียงสาอยู่ก็เกิน6คำ5คำได้ภิกษุใดไม่รับสมมุติสั่งสอนนางภิกษุณีอสัมมโตนะภิกษุยังไม่ได้รับสมมุติ ภิกขุนิโยโอวัเถยะสั่งสอนนางภิกษุณีก็ต้องเป็นอาบัติอะไรอาจจะเป็นปาจิตตีนะ คำว่าตัถาอัตถังคเตนะหรืออาจจะเป็นอาบัติทุกกฎก็ได้นะเพราะสมบัติตรงนี้ก็จะปรับอาบัติทุกกฎกันนะครับ นี้พุทธังว่าผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วอีทางเอตังสันทายะหมายเอาสิกขาบทนี้ว่า เมื่อพระอาทิตย์อัสดงแล้ว อัตถังคเตสุริเยเมื่อพระอาทิตย์อัสดงออ่างสอดองออัสดงคดด้วยนะอัสดงแล้วก็คดด้วย อัสดงคดแล้วสั่งสอนนางภิกษุณี หรือสอนนางภิกษุณีหลังพระอาทิตย์ตกไม่ได้นะ สองบทว่าติรชานะวิชาทเวได้แก่ เอวังวุตตสิกขาปะ ทัตทวยังสองสิกขาบทที่ตรัสอย่างนี้ว่า ภิกษุณีใด ติรฉานวิชังปริยาปุเนยะพึงเรียนดิรฉานวิชาปริยาปุณเรียน พึงบอกดิรฉานวิชาติรฉานวิชังวาจยะ479เดี๋ยวแปลถึง480นะครับ อีกข้อหนึ่ง คำว่าอโนกาเสจะปุชนา นี้ อีกทางนะ ผู้ต่างว่าผู้มีพระเจ้าหมายเอา บทนี้ว่า หมายเอาแล้วก็อีทางนะส่วนเอตังนั้นเข้ามาเปิดตัวอิติตุนา ภิกษุณีใดพึงถามภิกษุณีใดพึงถามปัญหาปัญหังปุจเฉยะพึงถามปัญหากะภิกษุ ที่ตนไม่ขอโอกาสก่อนอโนกาสกตะ ต้องถามโอกาสก่อนขออนุญาต ขออนุญาตถาม สองบทว่าอัฏฐานะนาวังปณีตัง ได้แก่วุตตสิกขาปทัตตยังสามสิกขาบทที่ตรัสว่า ภิกษุณีใดชักชวนกันแล้ว สังวิทายะนะ เดินทางไกล ปฏิปัจฉยะเดินทางไกลเอกัฏฐานมัคคังเดินทางไกล ไปร่วมกับภิกษุณีภิกขุนิยาตติง หนึ่ง วิญญาเปตวาชักชวนแล้วขึ้นเรือลำเดียวกันกับภิกษุณีหนึ่ง ชักชวนแล้วขึ้นเรือไปกับภิกษุณีหนึ่งเอกัง เอกังนาวังอภิรูเหยะอันนี้ใครอ่ะ หมายมันอาจจะเป็นภิกษุนะ ภิกษุใดชักชวนกันเดินทางร่วมกับภิกษุณี ก็คือชักชวนภิกษุณีแหละแล้วก็ขึ้นเรือไปด้วยกัน ไม่ได้นะ ภิกษุใดมิใช่อาพาธภิกษุใดไม่เป็นไข้นะ อะคิลาโนภิกษุใดไม่เป็นไข้ ขอโภชนะอันประณีตวิญญาเปยะนะขอ ปานีตาโภชนานี้โภชนะอันประณีตเพื่อประโยชน์แก่ตน บริโภค หนึ่งหนึ่งใส่มาด้วยนะเพราะมีจักนะครับผมไม่ค่อยได้แปล สองบทว่า มาตุคาเมนะสังคเรได้แก่ วุตตะสิกขาปทัญจาสิกขาบท สิกขาบทคือ มีคือก่อนด้วยนะ คือชักชวนกันแล้วไปกับมาตุคามหนึ่ง อ๋อตรงนี้ก่อนนี่จะอยู่ตรงนี้ชักชวนกันแล้วไปกับมาตุคามหนึ่ง ที่พระผู้มีพระเจ้าตรัสว่าภิกษุณีใดพึงนำ ขนในที่แคบ โกนตัดขนในที่แคบนะพึงนำขนในที่แคบไป ก็คือถอน สังหรยะนะ นำไปหรือถอนขนในที่แคบขนจักแร้นะ สองบทว่าทันยังนิมันติตาเจวะ ได้แก่ สิกขาวุตตะสิกขาปทัญจะสิกขาบทที่ตรัสว่าภิกษุณีใด ทันยังวิญญา เปตวาพึงขอข้าวเปลือก ทันยังวิญญาเปตวาที่เขาว่าพึงอ่ะเพราะเขาคงจะแปลว่า พึงขอมาแล้วก็บริโภคอ่ะนะเขาก็เลยพึงติดมานะครับ ภิกษุณีใด รับนิมนต์แล้วก็ดีห้ามโภชนะแล้วก็ดีนิมันติตวาอันเขานิมนต์แล้วอ่ะก็แปลว่ารับนิมนต์แล้วก็ดีปริวาริตาห้ามแล้วก็ดี ห้ามพัดนะ พึงเคี้ยวของเคี้ยวก็ตาม คาทนียังวาโภชนียังวาคาทยะปุญเชยวา ฉันก็ตามเป็นอบัตินะครับ บทว่าอัตถจาภิกขุนีนางบุตตาอัตตปาติเทตนียาได้แก่ปาติเทตเนยะแปติกาบทที่ตรัสเพื่อภิกษุณีทั้งหลาย สองบทว่าไสยสัทธังอุปัสสุติ อุปัสสติแล้วมั้ง อุปัตติ สหายไปไหนน่ะ ได้แก่ สิกขาบทคือชักชวนแล้ว เดินทางไกลสายเดียวกันกับพวกเกวียน พวกตังผู้เป็นโจร สัตเถนะนะ พวกเกวียน พวกเกวียนนะพวกพ่อค้าผู้เป็นโจรด้วยเถนะ สิกขาบทคือยืนแอบฟังหนึ่ง อุปัสสุติง ติดทนังนะอันนี้ยืนแอบฟัง สุปัสสุติงติดทนัง แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็คือชักชวนกันแล้วเดินทางไกลเอกทานะมัคคะ คะมะนังนะ ชักชวนกันแล้วเดินทางไกลไปกับชักชวนก็คือสังวิทายะเนี่ยนะสังวิทายะชักชวนกันแล้วเดินทางไกลไปกับพวกพ่อค้า ที่เป็นโจร พวกพ่อค้าที่เป็นโจรพวกเกวียน พวกเกวียนพวกตังนะจริงๆเขาแปลว่าพวกพ่อค้าเกวียนอันนี้ก็เติมตังเข้ามาด้วย อาจจะแปลว่าพวกพ่อค้าเกวียนที่เป็นโจรก็น่าจะพอละ คำว่าสูปะวิญญาปเนนะจานี้ พุทธังตรัสหมายเอาสูโปธนะวินยติ คือ อาการออกปากขอวิญญาวินยติวินยตินะอาการเอ่ยปากขอสูปา แกง โอทนะข้าวสุกนะ อาการเอ่ยปากขอนะวินยติ สามบทว่ารัตติฉันนันจาโอกาสังได้แก่ วุตตสิกขาตทัตตยังสอสามสิกขาบทที่ตรัสอย่างนี้ว่า ภิกษุณีใดพึงยืนร่วมหรือเจรจาตัวต่อตัวกับภิกษุ ยืนร่วมหรือเจรจาตัวกับตัวกับภิกษุ ในราตรี ที่มืดไม่มีแสงไฟ รัตตันตกาเลในราตรีที่มืดอปะทีเปไม่มีแสงไฟปฏิฉันเน ในโอกาสกำบังโอกาเส ปฏิฉันเนโอกาเสในโอกาสที่กำบังอัจโชกาเสในที่แจ้ง อันนี้กับภิกกับบุรุษนะ ภิกษุณีใดพึงยืนร่วมกับบุรุษเนี่ยใส่เข้ามายืนเข้ามา ปุริเสนะสัตทิงนะเติมเนื้อความเข้ามา คำว่าพยูเหนะสัตตมานี้ พูดตังว่าผู้มีพระเจ้าตรัสแล้วหมายเอาอาคตาสิกขาปะทังสิกขาบทที่ หมายเอาสิกขาบทที่มาเป็นลำดับแห่งสิกขาบทนั่นแหละ นี่นะเป็นลำดับ ตะทะนันตรังนะ ว่า ปุริเสนาสัตถิงกับบุรุษ ระธิกายะที่ถนนพระยูเห วาหรือที่ตรอกตัน เอกาทัสสะ ธรรมเทศนาสมุฏฐานานิ ธรรมเทศนาสมุฏฐานเอกาทัสสะ11สิกขาบทอุตตานิตื้นทั้งนั้น เวทิตพังสัมพินนะสมุฏฐานังผู้ศึกษาพึงทราบสมุฏฐานที่เจือการอยู่นี้ก่อน เอวังตาวะที่เจือกันนะสัมพินนะ นิยตะสมุฏฐานังปนะแต่หรือส่วนนิยตะสมุฏฐาน ติวิทางมีสามอย่าง นิยตะสมุฏฐานังนั้น ตรงตังเนี่ยนะ มีเฉพาะสิกขาบทเท่านั้น โหติย่อมมีเพื่อสิกขาบท สิกขาบทหนึ่งหนึ่งเท่านั้น เพื่อแสดงนิยตสมุฏฐานนั้นเป็นแผนก จึงตรัสว่าจึงตรัสพระดำรัสเป็นต้นว่าชายะอภูตังกายเยนะชายะติเป็นต้น เนื้อคำนั้นตื้นทั้งนั้นโอเคก็จบไปอ่ะให้จบนี่เลยสมุฏฐานะศีสะไปเลย บทว่าเนติธรรมานุโรมิกังได้แก่ อนุโรมังอนุโรมวินยปาลิธรรมัสสะแก่ธรรมกล่าวคือบาลีแห่งวินัย แก่ธรรมคือบาลีธรรมคือบาลี บาลีแห่งวินัยนะครับสมุฏฐานสีสวรรณนานิติตาจบแล้ว โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะถึง481นะครับ ขออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ